โอ้โหครับ เป็นไงหมดเวลาแล้วจะมาแล้ว
นะจ๊ะ ขอฝั่งที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะมีไหมจ๊ะ
ตัว ตัวที่เจ็ดนะครับ <laughs> นายได้สี่ตัว โอ้โห วันนี้ครับเดี๋ยวมาตกกุ้งกับนายนะครับกับบอส <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะแข่งขันกันครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว ชั่งน้ำให้นายเสร็จแล้วครับเดี๋ยว เรามารอดูครับ ได้ตัวไหม
มีไหมจ๊ะ อย่าไปจ้องมากเลยนะทุนปวดตามองหน้าผมอาจจะมีความสุขกว่าจ้องทุน สูงหนึ่งร้อยบาทไป
มาแล้วครับตัวแรก
มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ มาดูของพี่โกหนึ่งตัวกุ้งของช่างดำหนึ่งพันโอ้ไม่ใช่วัดนะ
นี่ตัวแรก
ขออภัย หกสิบหกกรัมพี่โกท่านหน้าหกสิบหกเลขที่ออกหกสิบเก้ากรัมอย่างไม่ใช่
อุ้ยไป โอ้
น้ำหกกรัมหนึ่งร้อยขอบคุณครับ
ยังไงครับ
แทงหนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
มัวจะถ่ายคลิป ถ่ายมือเดียวไงหลุดเลย
ชอบเต็งใส่เต็ง
กุ้งมาแล้วครับ เมื่อกี้โอ้โห ตัวแรกหลุดเฉยเพราะว่ามัวแต่ถ่ายคลิป มาแล้วครับ เดี๋ยวช่างไหน เอาเลย
พี่ใจปล่อยกุ้งยินดีให้ทิปพี่ใจมากนะจ๊ะแต่ถ้าปล่อยกุ้งไม่จับเลยด่าได้เลย
มาแล้วมาแล้ว
พี่ใจปล่อยกุ้งแล้ว ถ้าปล่อยปั๊บจับดีให้ทิปน้องใจได้เลยแต่ถ้าปล่อยไม่จับเชิญด่าได้เลยนะจ๊ะ แสดงว่ากินดีปล่อยลงไปวัดมาแล้ว เกี่ยวหางขึ้นมาเขาให้ปล่อยเลยจ้ะพี่
Yeah, yeah. Oh, easy. Oh, no. ยึด <laughs> โอ้โห
มาดูของพี่อ้นหนึ่งตัวกุ้งไม่ได้ลงขันถือประธานน้ำหนัก
วิ
ทีวีทนายตกกุ้งขึ้นไม่ได้ทานน้ำหนักหัวบ่อได้นะจ๊ะ เจ็ดสิบห้ากรัมเลขที่ออก
โมเมนต์ กีของนายกินแล้วนะครับแต่นายวัดยังไม่เป็นนะ <laughs> เดี๋ยวลองใหม่ได้เลย ลงไปแล้ว แต่ได้วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมาถ่ายมือเดียว โธ่ ตอนนี้ครับ กุ้งก็จับอยู่นะ แต่ว่าเอาละ จับเป็นช่วงๆ มันไม่กดลงอ่ะ โอ้โห <laughs> จับอีกแล้วครับ แต่ยังวัดไม่เป็นครับ yes
Quick.
quick ครับ you you one two three yeah yeah step ก็ศูนย์ศูนย์ครับ ตอนนี้แต่นายของจับเอ้ยแต่จับของนายหลายรอบแล้วนะสองสามรอบแล้ว แต่วัดไม่ไม่ติด เดี๋ยวสักทีสองทีเดี๋ยวรู้เรื่อง อ่า มาแล้วมาแล้ว
あ、来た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 。
อ่าเย่เย่เย่อุ้ย โอ้โห
ああ、ダメだ。
quick quick นะ
クイックイックね。
yeah quick โอ้โห yeah you check นะ I uh, feed weight feed weight a moment
ごめん。
yes
あ、来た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 。
quick อุ้ย <laughs>
ダメ。 <laughs> ダメだ。あ、ステージ。
จับหลายรอบ แต่วัดยังไม่ติด
อัลลีหนึ่งตัวกุ้ง
ของเราก็ไม่จับ
หนึ่งร้อยสามกรัม
Yes quick อึ๊บโอ้ย มาแล้วตัวแรกตัวแรกมาแล้วโอ้โหนี่ไม่ได้ถ่าย ตอนกินไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเราไม่ได้เอาขากล้องมาเนาะ ตัวแรก <laughs> โอ้ พี่เบสพี่เบสอ่ะ moment please อ่า โอ้ good
Yeah, very good.
yes <laughs> wow
Very good.
very good
Oh, yeah.
yeah
Very, oh, very dangerous. Yeah.
Yeah.
Yeah. Good.
Okay. Show show me เนี่ย Yeah. This. Yeah.
Yeah.
<laughs> Okay.
Yeah.
Go what what โอ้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 มีมีตัว
Yes, yes. Oh, oh,
โอ้
oh. Oh. <laughs>
สองแล้วสอง โอ้ยมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ อุ้ยติดกล้าม อุ้ย เอ๋
Yeah, second one.
เสียกันเหรอ
Yeah.
โอ้ตัวเมื่อกี้ติดกล้ามนะครับไม่ได้ถ่าย มือเรือมาขากล้องมา สองหนึ่งแล้วครับ
<laughs>
เขาขึ้นแล้ว ตอนนี้กำลังจ้องทุ่นใหญ่เลยครับ
Hitting, hitting.
เยอะ
Oh, yes.
โอ้
Oh,
กินแล้วครับโอ้
<laughs> boy.
เย้ ตัวที่สองครับ เดี๋ยววางก่อน
เอกไม่ได้ลงอะไรวัดเอาวัดเอาเลยจ้ะพี่เอก
Very good.
Yeah, three one.
Yeah, yeah. Three one.
เออ อ่านี่นะครับ ตัวที่สามแล้ว นาย โอ้ โอ้ ติดกล้าม
Okay. So mine.
มาดูของป่าวุฒิหนึ่งตัวกุ้งโหลขันด้วยตัวนี้
เดี๋ยว
หายน้ำหนักเจ็ดสิบสี่ เลขหกเลิกไปแล้วนะจ๊ะ เลขที่ออก เจ็ดสิบห้ากรัม
เออมาแล้วหนึ่งตัว เต็มปาก
พี่บอลพี่บอลพี่บอลจ๋า
เออตัวที่สี่ครับมาแล้วโอ้ย
พี่เอไม่ลงขันนะพี่
ยังครับ
กุ้งกินเป็นโลแล้วนะตะโล
Slowly slowly
อ่าฮะ เต็งแปดอีกหนึ่งร้อย
ダメだ。外れだ。
มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
โอ้
ดูลูกค้าด้วยนะลูกค้าเข้าร้าน
โห
แต่จะมีปล่อยกุ้งทับให้นะจ๊ะ
โอ้
ตอนนี้ ลงขันหาได้รีบหาเลยนะจ๊ะลงขันหาได้รีบหาเลยนะจ๊ะเหลือเวลาไม่เยอะเหลือเวลาสามวันเท่านั้น
เอาหางกิน
そうだ。
เอาหาง
あ、sorry, sorry.
หาป่ะ มีไหมครับสูงกลางต่ำมีไหมครับ ตอนนี้มีพี่ติ๊กเต็งสี่มาหนึ่งร้อยบาทมีไหมจ๊ะ มั่นใจเต็งใส่เต็งมั่นใจอะไรใส่มาได้เลยสูงกลางต่ำเต็ม
อ่าในที่สุดตัวที่ห้าเราก็มา
ที่มอสกลางหนึ่งร้อยไปที่ฝั่งต่ำฝั่งต่ำไม่มีมีพี่ติ๊กเต็งสี่มาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะไม่มีรายชื่อท่านใดปรากฏผมขออนุญาตยึดผลตามโพย มาลุ้นกันเลย มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ ฝั่งคู่ฝั่งที่มีเพิ่มเติมไหมหนูจ๊ะ
Yeah.
ติ๊กเอาอะไรจ๊ะ
Good, good, good.
เราดูดิ เอามาดี ที่หนึ่งร้อย
โอ
กลับมาหาฝั่งคู่
้ โยโยโย Good.
เจ็ดหกห้า สี่ สามสอง
Slow. <laughs> Yeah. Check a little. Yes. Step three. Shoot. Yes. <laughs> Oh. <laughs>
Difficult ね。
Wow. Yeah.
ขอบคุณครับ
Quick.
พี่บีอะไรนะ
โอ้ย
ダメだ。
ขอโทษพี่บีขอเบอร์ปิงปองเลยนะจ๊ะกุ้งตัวนี้มีผลกับเบอร์ปิงปองด้วยนะจ๊ะเบียร์ห้าขวดหรือเป็นเหล้าหนึ่งกลม กุ้งเลยจ้ารอบนี้
Slowly, slowly.
ธรรมดาขายเบอร์ละห้าสิบบาทนะจ๊ะรอบนี้ขายเบอร์ละสี่สิบบาทโปรโมชั่นแรงโปรโมชั่นแรง รอบนี้ขายเบอร์ละสี่สิบบาทนะจ๊ะเหล้าหนึ่งกลมเลือกไปเลยสามกษัตริย์
โอ้ Yes.
Yes, it's good. Good.
โอเค
Okay.
อ่ะช่วยช่วยช่วย
Okay, okay.
ถ้าได้เองรอบนี้เมียซื้อแล้วหนูรอบหน้า
Thank you.
โอ้โห How many?
Four, four.
Yes.
มีไหมจ๊ะ ฝั่งผู้ฝั่งที่มีไหมจ๊ะขึ้นกำลังนี้พี่โจ้เปิดคู่สองร้อยบาท
Very good.
So, six. โอ้ย โอ้โหครับ ยังไง หมดเวลาแล้วจะมาแล้ว
มีไหมครับขอ ที่ออกเจ็ดสิบแปดกรัมพี่หมีขึ้นนำอันดับหนึ่ง
ผมได้เจ็ดตัวนายได้สี่ตัวนะครับ เป็นสิบเอ็ดตัว <laughs> โอเค
น้ำเข้าเลยหกศูนย์สองสามสี่นะครับ
สรุปผลนะครับ วันนี้ก็
เบอร์ศูนย์เบอร์สองเบอร์สามมีไหมครับ
เจ็ดตัวกับสี่ตัวนะครับโอ้ครั้งแรกของนายนั้นเนี่ย First time for you
มีไหมครับมีไหมท่านใดสนใจรับนะครับ
yo
ศูนย์สองสาม
first time นะ โอ้ถือว่า
มีไหมครับ
เยี่ยมนะครับสองชั่วโมงได้สี่ตัวนี่ก็คนไม่เคยตกเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผม
โดยช้างหนักหกสิบแปดกับเลขที่ออกเจ็ดสิบสามกรัม